ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เอ็นดู ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะคะว่าดวงของชาวปีกุนในช่วงของเดือนตุลาคม ผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์หนักมากแค่ไหนนะคะ กับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวงสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของชาวปีกุนนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนตุลาคมสักเล็กน้อย อันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะ อย่างที่ณัฏฐ์เกริ่นนำไปก่อนหน้านี้นะคะว่าช่วงเวลาของเดือนตุลาคมอะค่ะเป็นช่วงเวลาของการที่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่เอ็นดูผู้ใหญ่รักนะคะเรียกได้ว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์กับคนที่มีอายุมากกว่าแบบนั้นก็ว่าได้นะคะสำหรับชาวปีกุนค่ะไพ่ใบแรกคือความเป็นตัวตนจิตใต้สำนึกของคุณบรรยากาศโดยรวมนะคะอย่างที่ณัฏฐ์บอกไปนี่แหละค่ะไพ่ใบนี้เลยนะที่บอกว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะอีกอย่างนึง ต้องบอกเลยเลยว่าคือบางทีอะค่ะคุณอาจจะมีความกังวลใจหรือว่าความคิดถึงหรือว่าเป็นห่วงผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านนะคะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็บางทีตัวชาวปีกุนเองอะค่ะอาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรือว่าจะต้องแบบเอ่อไม่ค่อยได้ไม่ได้ทำงานที่บ้านเกิดอย่างเงี้ยค่ะต้องไปทำงานที่อื่นทำให้ห่างไกลไกลหูไกลตาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะดังนั้นน่ะคุณก็เลยค่อนข้างที่จะมีความกังวลใจอันนี้ก็ได้เหมือนกันและในขณะเดียวกันที่ณัฏฐ์บอกไปนะคะว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์อะค่ะหมายความว่าบางทีผู้ใหญ่ในที่ทำงานอะเขาอาจจะเอ็นดูแล้วก็เมตตาคุณมากกว่าปกติด้วยซ้ำไปคือมอบมามอบหมายงานหรือว่ามักจะถามไถ่ตลอดคือเรียกได้ว่าอยู่ในสายตานะคะสำหรับชาวปีกุนเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมนะคะหนึ่งใบสำหรับในเรื่องของความเป็นตัวตนนะยังยังคงอยู่ในเรื่องของความเป็นตัวตนนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังว่าสมมตินะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะกลับไปดูแลพ่อแม่หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ที่บ้านเลยแบบนี้ค่ะอาจจะค่อนข้างที่จะยากหน่อยบางทีอ่ะมีวันหยุดที่จะที่จะไปในเดือนตุลาคมบางทีอาจจะไม่ได้ไปก็ได้นะคะสำหรับชาวปีกุนก็แก้เหงาง่ายๆเลยโทรโทรศัพท์คุยกันหรือไม่ก็วิดีโอคอลหากันเลยนะคะขอดูไพ่คำแนะนำหนึ่งใบค่ะดูซิว่าไพ่คำแนะนำจะบอกว่าอะไรคำแนะนำที่สิบแปดนะคะบอกว่าเราจะเสียใจกับสิ่งที่ไม่ได้ทำมากกว่าสิ่งที่ทำเสมอนะอันนี้คือความเป็นตัวตนนะคะ คำว่าผู้ใหญ่ของณัฏฐ์นะคะอีกความหมายหนึ่งยังหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตนด้วยนะคะหรือว่าครูบาอาจารย์ที่ชาวปีกุนเคารพนับถือเลยนะคะเพราะว่าตัวเลขมันขึ้นมาบางทีช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลหรือว่าจะต้องไปทำงานไกลๆอะไรเงี้ยค่ะณัฏฐ์อยากที่จะให้ขอพรกับท่านก่อนเพราะจริงๆท่านก็คอยดูแลนะคะแล้วก็คอยเป็นห่วงอยู่เนาะ อ่ะขอจากทั้งผู้ใหญ่ที่บ้านด้วยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะควบคู่กันไปเลยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าหมั่นทำความดีสวดมนต์ไหว้พระอะค่ะก็จะดีด้วยต่อมานะคะเรามาดูกันต่อค่ะในเรื่องของการเงินอ่าก่อนที่จะไปในเรื่องของการเงินนะคะขอพูดลักษณะนิสัย ของคนปีกุลสักเล็กน้อยนะคะเพราะว่าตัวคุณนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจดีชอบช่วยเหลือค่ะเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนเป็นคนปีกุลเนี่ยจะเลิศมากนะคะเพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาใจแล้วก็ไม่ค่อยแบบเอาเป็นคนตามใจอ่ะเรียกเรียกอย่างนั้นก็ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างนึงค่ะบางทีมันอาจตรงเนี้ยอาจจะเป็นข้อเสียของคุณก็ได้ก็คือ ก็จะมีคนเอารัดเอาเปรียบคุณแค่นี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าคุณให้แล้วคุณมีความสุขคุณก็ไม่ค่อยได้คิดอะไรหรอกนะคะโอเคค่ะต่อมานะคะเราเข้าเรื่องการเงินกันบ้างช่วงนี้มีเรื่องยุ่งๆนะคะมีเรื่องวุ่นวายในเรื่องของการเงินค่ะมันอาจจะบรรยากาศของเงินนะจะเป็นในลักษณะของโอ้โหต้องโยกตรงนี้มาโปะตรงนั้นต้องจับตรงนั้นมาใส่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยคือสิ่งที่คุณต้องพยายามทำให้มันเคลียร์ที่สุดนะค่อยๆทำนะคะพอยิ่งคุณใจร้อนยิ่งคุณรีบหรือว่า ยิ่งคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องจบเร็วๆที่สุดอะค่ะมันอาจจะยิ่งยุ่งยากขึ้นดังนั้นอะทำตามพละกำลังของเรานะคะซึ่งนัดมองว่าตัวไพ่บอกมานะคะว่าคุณก็ทำได้แหละแต่ให้ใจเย็นลงหน่อยนะคะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะโอ้โหเป็นอ่านั่นหมายความว่าในเรื่องของการเงินของคุณนะคะให้อย่างที่บอกไปว่าให้ใจเย็นลงหน่อยแล้วมันจะดีนะคะต่อมาค่ะในเรื่องของรายได้นะคะสำหรับรายได้ของคนปีกุลนะนัทก็มองว่ายังมีอยู่เผลอๆช่วงนี้อาจจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาจากช่องทางจากไหนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีคนแนะนำมาให้รุ่นพี่ก็ได้คนที่มีคนที่มีอายุมากกว่าแบบนี้ค่ะแนะนำงานมาให้คุณก็ได้นะคะคุณจะได้จากตรงนี้เยอะมากนะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการงานค่ะการงานของคนปีกุลนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะคือนัทรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรตรงไปตรงมาและชัดเจนในเรื่องของงานนะคะจะไม่ค่อยมีการที่ อันนี้ขออภัยนะคะเสียงน้องหมาเห่าเนาะ <laughs> มันจะไม่ค่อยมีมันจะไม่ค่อยมีการลำเอียงหรืออะไรคือทำค่อนข้างที่จะชัดเจนและตรงไปตรงมานะคะในบรรยากาศของงานเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมค่ะบางทีอ่ะคุณอาจจะเชื่อมั่นในเซนส์ของตัวเองก็ได้นะคะในเรื่องของงานตัวอย่างเช่นมันมีมันกำลังจะเลือกอยู่สมมุตินะคะว่าจะเอาจะเอาอันไหนดีหนึ่งกับสองนะคะแต่สุดท้ายคุณก็จะเลือกอันที่คุณรู้สึกว่า มันมันใช่อ่ะมันใช่ที่สุดอ่ะอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งซึ่งค่อนข้างที่จะพึ่งเซนส์อ่ะเยอะมากนะคะสำหรับชาวปีกุลในช่วงของเดือนตุลาคมค่ะเปิดไพ่หนึ่งใบนะคะให้กับคนที่กำลังว่างงานอยู่เรามาดูกันนะคะว่าเกณฑ์ว่างงานของคุณจะเป็นยังไงบ้างอ่าเห็นไหมคะก็จะยังคงเป็นรูปของผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานนะคะเป็นงานที่ผ่านการแนะนำมาหรือว่าบอกว่าเออไปทำตรงนี้สิอะไรแบบนี้ค่ะจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าจากรุ่นพี่คนในที่ทำงานคนที่มีสถานะมากกว่าคุณน่ะนะคะดังนั้นค่อนข้างที่จะสดใสมากเลยนะคะในช่วงของในช่วงของเดือนตุลาคม ถ้าเกิดว่าบรรยากาศของไพ่เป็นแบบนี้นัทก็จะบอกนะคะชาวปีกุลว่าถ้าเกิดว่าคุณมีมีเรื่องลำบากใจหรือว่ามีเรื่องที่แบบติดขัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถเดินเข้าไปบอกผู้ใหญ่ได้เลยนะคะแล้วเขาก็จะเขาจะให้ความช่วยเหลือคุณเท่าที่จะทำได้ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ เริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้ว เริ่มต้นจากคนที่มีแฟนมีสามีหรือว่าภรรยาแล้วค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ บรรยากาศของคู่รักอะข้อแรกเลยอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน หรือบางคนบอกเฮ้ยฉันอยู่ ฉันอยู่กับแฟนฉัน ฉันอยู่กับสามีภรรยาฉันที่บ้านนะทำไมจะไม่ค่อยได้เจอกัน อาจจะเป็นที่แบบว่าไม่ค่อยได้คุยกันสักเท่าไหร่ คือเช้าตื่นมาก็ต้องรีบไปทำงานนะคะ เย็นก็ต้องกลับบ้านเหนื่อยแล้วก็ต้องก็นอนแล้วแบบนี้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันตัวคุณกับคู่ของคุณนะคะอาจจะหาช่วงเวลานะคะในช่วงของเดือนตุลาคมไปเที่ยวพักผ่อนกันก็ได้ ซึ่งเป็นทริปที่เตรียมตัวมานานแล้วนะคะ ไม่ใช่แบบฉุกละหุกปุบปับแล้วเฮ้ยไปเลยพักผ่อนอะไรเงี้ยไม่ใช่ ต้องเป็นทริปที่คุยกันมานานมากแล้ว วางแผนกันมานานมากแล้วค่ะ แล้วก็อย่างที่ณัฏฐ์บอกไปนะคะว่าถ้าเกิดว่าจะไปจะเดินทางจะไปไหนก็แล้วแต่นะคะ ผ่านวัดไหนผ่านสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะค่ะตรงไหนไม่ว่าจะเป็นเทพสายไหนอะไรใดๆก็ตามให้แวะไหว้ด้วยแล้วจะดีแล้วจะโชคดีและปลอดภัยในเรื่องของการเดินทางนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของคู่รัก ขอดูความรักของคนโสดกันบ้างค่ะสำหรับคนโสดเริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทนะคะ ดูซิว่าจะยังไงต่อไป คนที่โสดสนิทโอ้โหทำไมมีเกณฑ์แบบนี้ นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือมากกว่าไปเลย แต่ณัฏฐ์โอนเอียงไปในทางคนที่อายุน้อยกว่าแบบชัดเจนนะคะ เรียกได้ว่าสมภารกินไก่วัดว่าอย่างนั้นเถอะ เอ๊ะ ณัฏฐ์พูดถูกหรือเปล่านะคะ คือเอาเป็นว่า มีโอกาสที่จะได้คุยกับคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ ในช่วงของเดือนตุลาคมแล้วเป็นเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะดีด้วย และและในขณะเดียวกันที่ณัฏฐ์บอกว่า ตัวคุณเองก็อาจจะเด็กกว่าเขาเหมือนกัน อันนี้สามารถที่จะสลับกันได้นะคะ ตัวคุณตัวคุณเองที่ก็จะเด็กกว่าเขาแบบเด็กกว่ามากๆค่ะ ห้า ปีขึ้นไปเลยนะคะ เพราะจากไพ่ใบแรก ไพ่ใบแรกสามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบนะคะ ขอเปิดดูบรรยากาศความรักคนโสดเพิ่มเติมค่ะ เอาคนที่โสดสนิทก่อนนะคะ ให้ระมัดระวังความเอ่อความวูบวาบในใจด้วยนะคะ แล้วก็ให้ระวังตัวระวังใจเอาไว้ด้วย เพราะคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ โอเค ต่อมานะคะ เรามาดูคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ คนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนี่ค่ะ ได้ไพ่ใบนี้เลย นั่นหมายความว่าบางทีคุณอาจจะค่อนข้างที่จะกดดัน แล้วก็เครียดเครียดนะคะ หรือรู้สึกว่าเอ่อการการคุยกับเขาว่ามันดูไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ ลึกๆแล้วตัวคุณเองอาจจะรู้อยู่ด้วยซ้ำไปนะคะว่า มันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะ แล้วก็เหมือนคบกับเขาแล้วยิ่งรู้สึกเครียด ยิ่งรู้สึกแบบเฮ้ยตัวเองดูไม่มีค่าอะไรแบบนี้ค่ะ บางทีคุณอาจจะคบกับคนที่มีสถานะต่างกับคุณมากๆเลยแบบนี้ค่ะ จนคุณรู้สึกว่าเออมัน มันจะสามารถไปต่อได้ไหม ขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มถามว่าแล้วอย่างเงี้ยจะสามารถไปต่อได้หรือเปล่านะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ หมายความว่าให้ระมัดระวังนะคะ ถ้าจะหยุด ถ้าจะยุติความสัมพันธ์ก็จะหยุดไปเลย และในขณะเดียวกันถ้าอย่าวู่วามอะค่ะนะคะสำหรับชาวปีกุนที่มีคนคุยด้วยนะคะ เปิดไพ่คำแนะนำหนึ่งใบค่ะ คำแนะนำบอกว่าการให้ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ คือบางทีในเรื่องของความสัมพันธ์นะคุณก็อย่าไปอย่าไปคาดหวังกับมัน บางทีเอาให้มันสบายๆและชิลๆไปก่อนดีกว่า ยังยังไม่ต้องรู้หรอกว่าเราคบกันแบบไหนเลยแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะคะ ทีนี้บางทีอะค่ะ คนกับคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะบางทีกลับมาย้อนย้อนดูจากไพ่ใบแรกนะคะ บางทีผู้ใหญ่เขาอาจจะแนะนำมาให้คุณก็ได้ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าใจคุณอะอยากจบแล้วนะ แต่ว่าเออด้วยความที่เกรงใจหรือว่ารู้ด้วยความที่เออขอเวลาก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ คือแบบทำแบบโดยเร็วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ทีเนี้ยมันก็เลยกลับมาที่ คุณก็จะเครียดเองนะ แต่ถามว่าถามใจคุณนะตอนนี้คุณอยากที่จะยุติไหมหรือว่าโอเคพอแค่นี้ก่อนนะความสัมพันธ์เป็นเพื่อนกันไปก่อนเป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อนแบบนี้อยากทำแต่คุณรู้สึกว่าเออถ้ามันมันวู่วามไปมันก็จะไม่ค่อยดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังค่ะในเรื่องของสุขภาพนะคะ ไม่ได้มีอะไรนะกังวลใจนะคะส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุนั้นก็รู้สึกว่าไพ่ใบนี้มันคือไพ่ของมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ต้องระวังในเรื่องของอะไรมากนะคะแต่ให้ระมัดระวังความเครียดสะสมความกดดันหรืออะไรต่างๆนานาที่ทำให้โอเคไมเกรนอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้หรือว่าความร้อนร้อนเยอะแล้วนะคะทำให้หน้ามืดอย่างเงี้ยค่ะให้ระมัดระวังด้วยเพราะว่าในสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ค่ะมันมีความกดดันสูงมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าเรื่องงานหรืออะไรใดๆก็ตามนะแล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อในเรื่องของสุขภาพนะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องข้อมือนะคะอาจจะเป็นนิ้วล็อกก็ได้หรือว่า นิ้วล็อกเจ็บข้อมืออะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้ในไพ่ตำแหน่งในเรื่องของของสุขภาพและอุบัติเหตุเนี่ยยังสามารถพูดในเรื่องของจุดอ่อนของคุณได้ด้วยจุดอ่อนของชาวปีกุนนะคะมันเหมือนกับว่า ช่วงนี้ค่ะคุณค่อนข้างคือจริงๆลักษณะนิสัยพื้นฐานนะคุณเป็นคนที่ง่ายๆอะไรก็ได้นะแต่พอมาเดือนตุลาคมอะค่ะมันเหมือนกับว่าคุณก็ต้องไฟขึ้นนะคะคุณก็ต้องไฟมากขึ้นจะต้องสู้มากขึ้นและคู่ศัตรูของคุณอะค่ะคือคู่แข่งของคุณอย่าเรียกได้ว่าเป็นศัตรูเลยบางทีคู่แข่งทางการค้าเนาะหรือว่าคนในที่ทำงานเดียวกันจะต้องนำเสนอโปรเจกต์เดียวกันเลยแบบนี้ก็ต้องฟาดกันหน่อยละอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่เฉพาะเรื่องงานนะคะมันก็เลยทำให้ตัวคุณอาจจะเครียดเครียดอาจจะเครียดเครียดหน่อยนะคะในช่วงนี้ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะ โชคลาภนั้นแนะนำนะคะว่ามีเกณฑ์ที่จะได้อยู่ แนะนำเป็นตัวเลขที่เป็นตัวเลขเบิ้ลนะคะศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สามอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสที่จะได้อยู่นะคะลองดูก็แล้วกันค่ะโอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวปีกุนใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากดวงของคนทั้งสิบสองนักษัตริย์แล้วนะคะนัทก็ยังมีดวงของคนทั้ง สิบสอง ราศี สิบสอง เดือนเกิดและดวงของคนทั้ง เจ็ด วันด้วย สามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้นะคะ ใครสนใจอยากที่จะเปลี่ยนเบอร์มงคลให้เข้ากับชีวิต ให้เข้ากับหน้าที่การงานของคุณนะคะ สามารถทักมาได้เลย หรือว่าการดูดวงส่วนตัวก็ได้นะคะ ที่ ไลน์ แอด แอท นัทโทโร หกสี่ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะ สวัสดีค่ะ